ที่ตัวเหมือนกันหมดนะ อันที่ตัวพระองค์ประกาศกั้นไว้แล้ว ไม่ได้ เมื่อได้เข้า ท่านจำไว้แล้ว นี่เรื่องแม้จิตเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาในขั้นเริ่มแรกที่ยังไม่ได้เรื่องอะไรราวเขาเป็น เรื่องขวนขวายกิเลสไปเสียทั้งมวลโดยเจ้าตัวก็ไม่รู้ตั้งเวลานี้ไม่ตั้งแล้วเรื่องของกิเลสต้องถึงวันยังค่ำจำให้ดีคำนี้ การต่อสู้กิเลสต้องเสีย วัฏจักรเป็นเรื่องของสมุทัยธรรมจักรเป็นเรื่องของมรรค หมุนย้อนกลับ เป็นอย่างไรก็เหลือแต่เอาไปกินก็ขอให้ตายอยู่กับความรู้อันนี้กับเช่นอย่างบริกรรมพุทโธก็ให้อยู่กับพุทโธ อยู่ในวงสมาธิของเขาดีแล้ว
สวัสดีครับ
แสงกำลังดีค่ะเล็ก
มัน
ต้องไปไกล
อยู่มีเต็มที่เลย
อุดรค่ะเป็นดารา อ่านเขาเยอะๆหน่อย อุดรมาคนเยอะ อุดรค่ะเป็นดารา อ่านเขาเยอะๆหน่อย อุดรมาคนเยอะ
ลูกหลานอยู่ในความสงบ มีอะไรหลวงปู่หลวงตาจะเล่าจะกล่าวอะไรให้ฟัง <coughs> วันนี้เป็นวันที่ 24 วันจันทร์ที่ 24 สิงหาคมพุทธศักราช 2563 เมื่อวานมีการทอดผ้าป่าอย่างที่พวกลูกหลานได้เห็น แต่หากว่าลูกหลานผู้ใด อยากจะร่วมทำบุญ เกี่ยวกับเจดีย์หลวงตาก็นี่แหละนี่บัญชีในนั้นลูกหลานนะ เรื่องเจดีย์ของหลวงตาก็ยังไม่สมบูรณ์ ยังขาดตกบกพร่องอยู่ เพราะว่างานยังไม่เสร็จ ถ้ามันเสร็จเมื่อไหร่ก็แปลว่าจบเมื่อนั้นลูกหลาน แต่ทีนี้กำลัง มันทยอยเข้ามาหรือว่ามัน บางสิ่งบางอย่างที่เรายังไม่ได้มีการเซ็นสัญญานะ มันยังมีต่อเติมเข้ามาอีกเหมือนกับเราสร้างบ้านนะ สร้างบ้านไม่ใช่ว่าเราจะทั้ง รวบรวมทั้งผ้าเช็ดทงผ้าเช็ดเท้าถังน้องถังน้ำ ของขันน้ำ ในห้องเราก็คงจะไม่ได้ทำขนาดนั้น มีแต่โครงสร้างให้เสร็จ เจดีย์ของหลวงตาพิพิธภัณฑ์ของหลวงตาก็ลักษณะอย่างนั้นละลูกหลาน แต่มันก็ไม่ใช่เล็กขนาดนั้นเลยแต่มันใหญ่เลยแต่ละอันมันก็เป็นหลายล้าน ที่จะเข้ามาอย่างพระอบ ใส่อธิธาตขององค์หลวงตาเราก็ทำแต่ว่าบุษบก บุษบกก็คือเปลือกโครงสร้างมันเท่านั้นเอง แต่ ตัวข้างในน่ะ ที่พระที่ใส่พระอบทองของหลวงตาก็จะไปใส่ กระเบื้องแล้วก็แก้วธรรมดามันก็ไม่ใช่เรื่องหน้าที่ของหลวงตาแล้วก็ต้องเตรียม ที่ของที่สูงส่ง ประดับด้วยเพชรนิลจินดาที่ศรัทธาญาติโยมเขาถวาย แต่ถึงอย่างไงก็ตามคณะกรรมการ เขาก็จะถวายค่าแรงถวายเรื่อง เครื่องประดับ แต่ว่าตัวทองคำที่จะตัวตั้งเป็นตัวตั้งตัวทองคำนะขอให้ทางคณะกรรมการชุดใหญ่อย่างหลวงพ่อนะ เป็นผู้หาให้ ได้ไหม เราก็หลวงพ่อก็ถามว่า เป็นเท่าไหร่ละลูกหลานศรัทธาญาติโยม เอาว่าประมาณทัก5 กิโล ถึงจะเหมาะสม พอมันทำสูงตั้ง60 เซนติเมตร5 กิโลให้เตรียมไว้5 กิโลเจ้าข้า หลวงพ่อโอ้5 กิโลมันเป็นเท่าไหร่ลูกหลานท่านเนี่ย กิโลเนี่ยเกือบ2 ล้านใช่ไหมล่ะ กิโลทองไม่ใช่กิโลน้ำตาลนะลูกหลานนะ หลวงพ่อก็เอา รับทราบ นี่แหละอันนี้กับสิ่งเหล่านี้เรามันจรเข้ามานะลูกหลาน เพราะว่ายังไม่ได้ไม่มีการเซ็นสัญญาในจุดนี้แต่มัน ก็จะต้องได้ทำใช่ไหมล่ะ เมื่อทำแล้วก็ต้องได้ให้ทำให้เรียบร้อย นั่นก็คือเจดีย์ขององค์หลวงตา ที่หลวงพ่อลงมาทอดผ้าป่าสมทบข่าวนี้กันนี่แหละ แล้วก็มีเลขบัญชีอย่างที่หลวงพ่อได้ชี้ให้ดูนี่แหละ แต่ลูกหลานผู้ใด อยากจะร่วมสมทบกันนะ ทุกวันนี้โอนง่ายกดโทรศัพท์เท่านั้นแหละ <laughs> แต่เมื่อวานเมื่อเช้าวานหลวงพ่อก็พูดนะ ถึงกดโทรศัพท์ก็ดูโดยมาก กดโทรศัพท์ก็ ในเข้าในบัญชีของหลวงพ่อเป็นบัญชีหางว่าวเลย อยู่ในบัญชีเพียงบาทเดียวงั้น เพราะเหตุไรเพราะว่าโดยมากจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ แล้วใครก็ไม่รู้ละ พอกดเข้าไปก็จะถวาย100 บาท แต่ว่า100 บาทเนี่ยก็ กด100อาจจะลืมใส่จุด00อีกนะ พอนั้นก็จด100 บาทแล้วก็กด พอไปถึงหลวงพ่อยังเหลือบาทเดียวนะ <laughs> มันเป็นบัญชีหางว่าวเลยลูกหลานบาทเดียวทั้งหมดเลยว่างั้น หลวงพ่อยังแปลกใจเอ๊ะทำบุญบาทเดียวนี่ไม่น่าจะใช่นะ หลวงพ่อก็เลยไปถามผู้จัดการธนาคารเขาเอ๊ะผู้จัดการ ทำไม เขาทำบุญ ทั้งที่ส่งมาจากมาตักจากต่างจังหวัดกรุงเทพบ้างสงขลาหาดใหญ่บ้าง ดูแล้วมันใช่ทำบุญบาทเดียวไม่น่าจะใช่นะหลวงพ่อเนี่ยมาคิดอยู่เหมือนกัน บางทีทำบุญ10 บาทก็มีเลย ท่านว่ามันไม่ใช่แหละหลวงพ่อเพราะว่าคน ผู้ที่เขากดนะพอกดเลขร้อยเข้าไปเขาคุณคง มันคงจะเป็นโผล่ศูนย์เข้าไปแล้ว แล้วก็เขาก็ลืมกด00อีก ทีนี้ก็เลยมันก็เลยกดเข้าไปก็มีแต่เลขบาทเดียวทั้งนั้นเลยทีนี้ว่า ไอ้ผู้ที่เขาจะถวาย1,000 บาทเนี่ยก็ลืมกด 0.00 อีก ก็ได้10 บาทมันเข้าไป หลวงพ่อในขาดทุนตลอดนะลูกหลานนะ <laughs> ให้ลูกหลานพูดให้ฟังในสังเกตนะ ทดลองโอนเข้าบัญชีตัวเองก่อนก็ได้นะ บัญชีนี้โอนเข้าบัญชีนี้ทดลองดูกด โอนเข้าบัญชีตัวเองมันจริงไหมที่หลวงพ่อพูดหลวงพ่อเนี่ย ได้ที่ลูกหลานโอนเข้าไปศรัทธาญาติโยมโอนเข้าไปเนี่ยมีบาทเดียวเนี่ยยาวเฟ้ยเลยว่างั้นเถอะ <coughs> อันนี้ก็คือการ โอนในยุคสมัยใหม่เพราะมันเป็น วิชา สมัยใหม่ที่เขาโอนทางโทรศัพท์นะ <coughs> อันนี้หลวงพ่อได้ประสบมาก็เล่ากล่าวให้ลูกหลานได้ยินได้ฟังเพื่อเป็นการศึกษาเหมือนกันนั่นแหละนะ แล้วก็พร้อมกันหลวงพ่อมา ฉันไปฉันที่ฝั่งอุบาสิกา เมื่อวันที่21นะ ที่21หลวงพ่อไปฉันกับหลวงพ่อสุธรรม กับคณะสงฆ์พ่อสามองค์นะแต่หลวงปู่เหลือมไม่ได้มาวันนั้น หลวงพ่อก็ว่าทางสวนแสงธรรมทุกแห่งเนี่ยนะ ก็ให้คุณชายปั๊มเป็นผู้ดูแลเนอะกับคณะ เพราะคุณชายปั๊มก็ยังมีความคิดยังอันนั้นอยู่เพราะหลวงตามอบหมายให้ ดูแลสวนแสงธรรมกับทั้งสองฝากฝั่งนั่นแหละ ทั้งฝ่ายอุบาสิกาด้วยทั้งฝ่ายอุบาสกทั้งฝ่ายพระสงฆ์นี่ด้วยนะ แต่ทางนู้นก็นะ หลวงพ่อ ทราบข่าวสมัยหลวงพ่ออยู่ที่นาคำน้อยหลวงพ่อได้ยินก็สะดุ้งเหมือนกันนะลูกหลานนะ พ่อลูกหลานของคุณโยมเฉลียวนะหลวงพ่อจำไม่ลืมเลยงั้นเถอะ ท่านบอกว่าท่านอาจารย์ครับ ถ้าว่ามีผู้ใดถวายที่ดินในกรุงเทพนะให้ผู้ถวายเนี่ยโอนให้ก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าจะให้เราโอนโอ้แพงเหลือเกินท่านเราเลยถาม แพงขนาดไหนล่ะวะ ไอ้ฝากฝั่งทางทั้งฝ่ายอุบาสิกาเนาะทั้งหมดมัน เท่าไหร่เกือบ19ไร่หรืออะไรเนี่ยแหละไม่จักไร่ก็ไม่ทราบละ แต่เฉพาะค่าโอนเขาประเมินราคาแพงที่ดินสมัยกับแพงพอสมควรทุกวันนี้คงไม่ได้อีกต่างหาก ก็เลยโอนเข้าไป เป็นเท่าไหร่มา19 ล้านเหมือนกัน ทางโน้นนะ ค่าโอนนะ ไม่ใช่ค่าที่ดินนะค่าโอน19 ล้าน หลวงพ่อได้ยินก็เลยสะดุ้งเหมือนกันโอ้ หลวงพ่อนะคงจะไม่มีบุญวาสนาจะได้ที่ดินที่โอนถึง19 ล้านขนาดนั้นในกรุงเทพหลวงพ่อก็ คิดในใจท่านเองนะ โอ้ทำไมมันแพงนักหลวงพ่อก็สืบสอบถามอีกทีนึง เอ๊ะมันทำไมจึงแพงขนาดนั้นการโอนที่ดินให้กับวัดมา พอสืบสอบดูแล้วไม่ใช่ เป็นการโอนให้พอมาเพิ่งมารู้มันวานมันก่อนเองว่าเขาโอนให้พระธรรมวิสุทธิมงคล เขาโอนให้เป็นส่วนตัวเป็นของหลวงตานะเพราะนั้นราคามันจึงแพงถ้าโอนเข้าวัดป่าบ้านตาดเนี่ยจะไม่แพงเพราะโอนเป็นของวัดเนี่ยของเป็นนิติบุคคลเนี่ย มันคล้ายๆมันแพงเหมือนกับโอนให้ โอนซื้อขายกันนะลักษณะอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็หลวงพ่อก็ทราบข่าวมา แต่นี้เขาก็ พอหลวงตาจากไปหลวงพ่อจุใจตาจากไป หลวงพ่อจุธรรมที่เป็นผู้รักษาการนี่ก็เลยค้นว่า แผ่นดินตัวนี้นะ มันเป็นชื่อของใครแน่ ก็เลยสืบสอบดูค้นดู ว่าวัดป่า บ้านตาดมีไหมที่ดินที่สวนแสงธรรมไม่มี หลวงตามหาบัวมีไหมไม่มี แต่เขาโอนเขาพระธรรมวิสุทธิมงคล ก็เลยค้นจนใช่ เป็น ญาติโยมที่เขาถวายแล้วโอนเข้าไปพระธรรมวิสุทธิมงคล อันนี้หลวงพ่อก็ได้ทราบจากหลวงพ่อสุธรรมนะ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ดินทั้งสองฝากฝั่งนั่นก็เป็นขององค์หลวงตานั่นแหละ หลวงตาเป็น เจ้าของท่านก็มอบให้คุณชายปั๊มเนี่ยเป็นผู้ดูแล ไม่ใช่มอบให้คุณชายปั๊มเป็น ซื้อขายยังไม่ใช่นะเพียงแต่ให้เป็นผู้ดูแลเหมือนกับเป็นสมภารวัดลักษณะอย่างนั้นแหละ ในขณะนี้หลวงชายคุณชายป๋อมท่านก็เป็นผู้ใหญ่ พวกเราก็ให้ควรจะให้รักเป็นที่รักเคารพของทุกคนนั่นแหละศิษยานุศิษย์ ท่านก็บริหารจัดการมาเป็นธรรมโดยตลอดนะ หลวงพ่อก็มาดูมากันหลายปีแล้วเนี่ยก็ เรียบร้อยดีแล้วก็เมื่อหลวงพ่อสุใจจากไปแล้ว ผัดเปลี่ยนไปใบใหม่ ถึงยังไงก็หลวงพ่อก็ได้พูดตกลงกับหลวงพ่อสุธรรม กับคณะสงฆ์น้องนงทางหลายให้มอบให้คุณชายปั๊มเป็นผู้ดูแลอย่างเก่านั่นแหละ เพราะว่า ก่อนที่ หลวงตาจากไปหลวงพ่อจุใจก็ขึ้นมาเป็น เจ้าอาวาสหลวงพ่อจุใจก็ทำเป็นหนังสือเหมือนกันนะ หนังสือมอบหมายเพื่อให้เป็นสักขีพยานว่าได้มอบให้คุณชายปั๊มเป็นผู้ดูแล สวนแสงธรรม พอต่อมาอีกพอหลวงพ่อจุใจมรณภาพไปหลวงพ่อสุธรรมก็ มารักษาการก็ทำหนังสือขึ้นมาอีก ให้หลวงคุณชายปั๊มเป็นผู้ ดูแล รักษาการ ดูแลสวนแสงธรรมทั้งสองฝากฝั่งต่อไป นี่หลวงพ่อก็ได้ทราบนะลูกหลานนะอันนี้ก็ประกาศให้ลูกหลานได้ทราบได้ทั่วถึงกัน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างทุกวันนี้ <laughs> มันมีอะไรมากมายซับซ้อนกันเพราะนั้นให้ถ้ามอบหมายกับมอบหมายจริงๆให้ได้รับรู้รับทราบร่วมกันนะ อันนี้ก็คือสวนแสงธรรมนะ แล้วก็เมื่อวานก็หลวงพ่อสงบวัด อะไรฮะ ฮะ ไม่ใช่ที่ท่านเป็นหล่อพระนั่นนะ ไม่ใช่ ฮะ สะอม สะอม ที่ท่านจะไปหล่อพระท่านก็นิมนต์หลวงพ่อไป เป็นประธานนะเมื่อวานเนี่ยนะ นั่นก็ขึ้นป้ายขึ้นบอร์ดแล้วจะให้หลวงพ่ออินไปเป็นประธานหลวงพ่อเอาถ้าสุขภาพหลวงพ่อดูซะก่อนนะ สงบเนะวะ หลวงพ่อรับแต่ยังไม่รับปฏิบัตินะ รับไว้พิจารณา หลวงพ่อรับไว้พิจารณาแล้วลูกหลานนะก็ว่าพิจารณาคำนี้ใครก็ดูตัวเองซะก่อนใช่ไหมแล้วก็ควรจะไปไหมแล้วก็ดูสุขภาพตัวเองก่อน ต้องพิจารณาดูก่อนว่าเป็นยังไง แต่เมื่อวานเนี่ย พอฉันจังหันเสร็จก็ญาติโยมมาลุมมาตุ่มเข้ามาอย่างที่ว่า เกือบบ่ายเที่ยงกว่านะ เกือบเที่ยงครึ่งเมื่อวานเนี่ยก่อนจะได้ลงจากศาลาหลังนี้นะ แต่นี้ก็จากนี้ไปก็เป็นเกือบ2 หรือ 3 ชั่วโมงแล้วจึงจะถึงวัดเจ้าอม ตีนเขาใหญ่ภูเขาใหญ่สระบุรีนะ โอ้ไม่ไหวแล้ววะเพราะว่าวันก่อนก็ หมอก็มาวัดหลวงพ่อหลวงพ่อพักผ่อนไม่เพียงพอนะเขาว่างั้นนะ ความดันของหลวงพ่อเนี่ยมา100เดียว ลงมา101แล้วก็ ตัวที่สองก็60เองมัน หลวงพ่อต้องพักนะเขาเลยฉีดยาให้เข็มหนึ่ง ให้2 เข็มนะ หลวงพ่อโอ้ถ้าหากว่าไป วัดหลวงพ่อสงบไปสลบอยู่ที่นั่นนะตายท่านนี่ <laughs> ไม่รู้เขาจะหามไปฝังที่ไหนเลยที่นี่มา หลวงพ่อพิจารณาตัวเองอย่างนั้นนะลูกหลานนะ ผู้ที่เขาจะนิมนต์ทุกวันนี้หลวงพ่อจะไปที่ไหนหลวงพ่อคิดดูคิดแล้วคิดอีกนะ หลวงพ่อจะไม่ไป เพื่อจะไม่ให้ไปสร้างปัญหาและทำปัญหาให้กับงานของท่าน งานของท่านเป็นงานสิริเป็นงานมงคลตัวเองไปสลบอยู่ที่นั่นตายเลย ดังระเบิดทัดเทิงขึ้นมาอีกทีนี้เพราะนั้นหลวงพ่อเองจะไปที่ไหนหลวงพ่อก็ต้องคิดคิดแล้วคิดอีกเหมือนกันนั่นแหละ แต่ถึงยังไงก็เถอะนะ ก็ว่ารอพระแล้วนะ เขาว่ารอพระก็เป็นที่สูงสุดอยู่แล้วนะ ถ้าว่าทำสิ่งที่เป็นมงคลมันก็เป็นมงคลวันยังค่ำนะ ตลอด <laughs> วันตลอดคืนตลอดเดือนตลอดปีตลอดภพตลอดชาติเพราะรอพระใช่ไหมล่ะ นี่ก็ท่านก็รอเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเมื่อวาน แต่ฟังดูแล้วก็ผู้ที่ไปก็สะบักสะบอมพอสมควรหน่อย เพราะท่านเทวดาก็คง โปรดปรานอย่างรุนแรงสักหน่อย พอกำลังจะเททองฝนซัดลงมาอย่างแรงมัน ประมาณ10 นาทีว่างั้นนะ พระทั้งหลายก็เปียกปอนพอสมควรว่างั้นเถอะศรัทธาญาติโยมก็กระจุยกระจายกัน <laughs> หลวงพ่อไม่ได้ไปก็ดีแล้วถ้าหลวงพ่อไปแล้วคงจะเป็นหวัดเป็นไอกลับมาอยู่ที่ไหน นี่แหละศรัทธาญาติโยมลูกหลาน <coughs> อันนี้ก็เมื่อวานนี้ แต่วันนี้ก็ลง เมื่อเสร็จงานเมื่อวานในตามไม่จริงก็หลวงพ่อเองก็คิด ถ้าจะกลับแต่เมื่อวานนี้ก็ได้นะลูกหลานเพราะไม่มีอะไร แต่หลวงพ่อไปทำงานทุกแห่งนะ จะไปจัดงานของคุณแม่ชีแก้วก็ตามจะไปจัดงานที่ไหนๆก็ตามถ้างานใหญ่อย่างนี้นะ ถ้ามีคนมาเกี่ยวข้องมาก ถ้าเสร็จงานแล้วหลวงพ่อจะต้องรออีกวันหนึ่งนะ จะต้องมาถามเจ้าภาพซะก่อนว่าเป็นไง งานเมื่อวานมีปัญหาอะไรไหมขาดตกบกพร่องอะไรไหม มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายมีไหม ถ้ามีบอกมาเดี๋ยวเราหลวงพ่อจะช่วยแก้ไข หลวงพ่อไปจัดงานไปที่ไหนๆหลวงพ่อจะทำอย่างนั้นนะลูกหลานนะ เพื่อไม่ให้เจ้าของพื้นที่หนักอกหนักใจกับ เราผู้ไปทำหรือไปอยู่เป็นผู้พูดขึ้นมาก่อนนะ แต่วันนี้ก็ได้ถามอาจารย์เล็กนั่นแหละถามคุณชาย ถามอาจารย์เล็กนั่นแหละที่เป็นผู้ดูแลก็ไม่มีปัญหาอะไร เรียบร้อยดีค่ะเจ้าข้าหลวงพ่อเอาถ้าไม่มีอะไรก็นะ วันนี้หลวงพ่อก็คงจะเดินทางกลับแล้วนะลูกหลานนะ วันนี้ก็นะ แต่เครื่องของหลวงพ่อเนี่ยจะขึ้นพวกนั้นลูกหลานนะ เครื่องตอนบ่ายไม่มีตอนเที่ยงตอนบ่ายนู่น 17 นาฬิกาเนาะนะหลวงพ่อก็คงจะกลับไปถึงวัดทุ่ม 2-3 ทุ่มแล้ววันนี้นะ นี่แหละอันนี้ก็คือการเดินทางของหลวงพ่อที่จะกลับวันนี้เพราะนั้นขอ อำนวยอวยพรให้ลูกหลานทุกคู่ทุกคนเนอะจงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจ ร่ำรวยโชคดีทุกคู่ทุกคนลูกหลานทุกคนเนอะ เอาต่อนนี้ไปรับพรนะตอนนี้เนอะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะยิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวัน
ตรายโย
สุขีทีขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีเลสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ปาลา รัตนตยานุภาเวนะ
รัตนตยเตชะสัง
โดคาโลคาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต สายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวา สาตวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา
สัมมาธัมมา
นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเดวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวยานสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา